เอิมพอคอ ยังพูดไม่จบเลย ป๋องแดง บังเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะรถกระป๋องตาเพชร เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคน อันนี้ของแท้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแกะมาดูกันว่ามันจะได้ของแท้หรือเปล่าผมสั่งของแท้นะอันนี้ประมาณ สี่เกือบสี่เกือบเกือบห้าร้อยอ่ะเออ โอ้พระเจ้าเดี๋ยว โอ้โห มาได้มาแล้วทุกคนป๋องแดงโอ้ โหกรีนส์เราได้สีเขียวว่ะ อ่า ยังอุ๊ยเอา อ่า อู้ว้าว Amazing ส้มตำดูดูดูทุกคนโอ้โหไม่โคตรสวยเลยอ่ะ เขียวเขียวอึมรึมเลย ว้าว ใส่ถ่านสองก้อน เอาคือออกมาได้ล่ะ โอเค อู้ว้าว Amazing ส้ม Amazing ส้มตำว้าวโอ้ทำไมอันนี้มันอ่อนง่อยๆอย่างเงี้ย ขโมยมาหรือเปล่าวะเอาละ ถอดอันเก่ามาฉันต้องใช้ถ่านของแกนะแกหมดประโยชน์ละอันนี้ใส่ถ่านสองก้อนนะทุกคนใส่ถ่านเข้าไปเลยกรักกรัก อ๋อใส่ถ่านผิดไอ้บ้าใส่ถ่านผิดแน่นอนเลย โอ้ยให้ตายเธอซาร่าอะไรเนี่ย เออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โหแรงแรงแรง รู้สึกมันจะอืดๆนะ ใช่ ถ้าเทียบกับคันนี้แล้วเนี่ย คันนี้แม่งโคตรจวดเลยเอาจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปลองข้างนอกกันเลยทุกคนไป let's go มาเดี๋ยวเราจะมาลองกัน มันก็ใช้ได้อยู่นะ เอาละทุกคนถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโมกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ย บ๊ายบายจ้า